สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะ กิจวัตรประจำวันของตุ๊กตาก็เช้าตื่นมาก็กินกาแฟเสร็จก็ไปปล่อยไก่นะคะ ปล่อยไก่ให้อาหารไก่ แล้วก็ให้อาหารปลานะคะ เสร็จแล้วก็จะไปรดน้ำผักต่อนะคะ ในแต่ละวันก็ทำอยู่แค่นี้นะคะ วนไปทุกวันเช้าเย็นนะคะ ที่ทำฟากไว้เอาไว้ให้ไก่เดินเล่นนะคะ เพราะว่าเวลาหน้าฝนน้ำมันเปียกที่พื้นนะคะ ไก่มันก็จะเดินเฉอะแฉะ ตุ๊กตาก็สงสารมัน แล้วก็ทำฟากให้มันอยู่ข้างบนนะคะ อีกอย่างเอาไว้ตั้งถังอาหารกับถังน้ำนะคะ FC ถ้าไม่ยกพื้นขึ้นมานะคะ พอหน้าฝนไก่มันก็จะลำบากมากเลยนะคะ มันจะต้องเดินลุยขี้เลนนะคะ ในตุ๊กตาก็กำลังจะหั่นต้นกล้วยนะคะ ตุ๊กตาเห็นว่าต้นกล้วยเนี่ยมันออกเครือแล้วนะคะ ก็ตัดเครือไปแล้วก็เหลือต้นเนี่ยนะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาหั่นทำอาหารเสริมให้กับไก่คลุกกะหล่ำนะคะ เพราะตุ๊กตาก็คิดว่าไก่มันไข่เนี่ยมันเหมือนคนหรือเปล่านะ มันอาจจะเหมือนคนแพ้ท้องมันอยากกินอะไรที่แปลกๆนะคะ เพราะว่าอาหารมันก็กินซ้ำซากจำเจทุกวันนะคะ ตุ๊กตาก็เลยคิดว่าลองเอากล้วยมาหั่นๆให้กิน แต่ตุ๊กตาก็ให้มาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ ตั้งแต่เอามาเลี้ยงใหม่ๆแล้วนะคะ ถ้าไม่มีต้นกล้วยก็ไม่ได้หั่นนะคะ ถ้ามีต้นกล้วยมันหักมันล้ม หรือว่ามันออกเครือแล้ว ตัดกล้วยออกไปแล้วก็จะเอาต้นมันมานะคะ เอามาหั่นซอยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ผสมทำเป็นอาหารเสริมให้กับไก่นะคะ ไก่ก็ชอบกินมากเลยนะคะ ในแต่ละวันถ้าบางวันมันไม่มีกล้วยนะคะ ตุ๊กตาเดินผ่านเล้าไก่ ไก่ก็จะวิ่งกรูมาหาเลยนะคะ ตุ๊กตาก็จะได้หญ้าอ่อนๆนะคะ หญ้าอ่อนๆ โยนให้มันกิน มันก็จะชอบกิน ตุ๊กตาคิดว่ามันคงจะอร่อยแปลกใหม่สำหรับไก่นะคะ เพราะว่าเขากินอาหารทุกวันนะคะ แม้แต่กะเพรา ตุ๊กตาก็เอากะเพราตัดต้นกะเพราให้กิน มีต้นตำลึงนะคะ ต้นตำลึง ลูกตำลึงสีแดงสีเขียวอะไร ตุ๊กตาก็ถกๆเอาให้มันกินนะคะ ไก่ก็ชอบกินมากค่ะ ตุ๊กตาอาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่นนะคะ คิดว่าไก่มันกินอาหารทุกวัน มันอาจจะเหมือนคนนี่แหละค่ะ กินซ้ำซากจำเจก็น่าเบื่อ ต้องหาอะไรที่แปลกๆใหม่ๆให้กิน จะได้มีรสมีชาติอร่อยนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ ตุ๊กตาก็จะเอารำคลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ แล้วก็ไปให้ไก่กินนะคะ ดูสิคะเนี่ย ตุ๊กตากำลังหั่นเขาก็มายืนอรอแล้วนะคะ วิ่งตามกันกรูเลยนะคะ ทุกเช้าเย็นตุ๊กตาก็จะมีความสุขกับไก่นะคะ ได้เลี้ยงเขาได้เก็บไข่ได้ดูแล ได้ดูเขากิน ได้ทำให้กิน เดี๋ยวตุ๊กตาจะลองพาเขาไปดูนะคะ ว่าเขากิน ต้นกล้วยที่ตุ๊กตา หั่นแล้วก็ผสมรำนะคะ นี่นะคะ เขาได้กินได้คุ้ยเขี่ยอย่างมีความสุขเลยนะคะ ตุ๊กตาคิดว่าสัญชาตญาณของไก่เขาต้องคุ้ยๆเขี่ยๆต้องมีอะไรให้เขาคุ้ยเขี่ยบ้าง เขาถึงจะมีความสุขได้กิน แล้วก็ได้คุ้ยได้เขี่ยนะคะ นี่นะคะ เช้า มาตุ๊กตาก็ เปิดมุ้งก่อนเลยนะคะ แล้วก็เปิดกรงไก่ พอไก่ออกหมด ก็ปิดพัดลมนะคะ ไก่ตัวนี้ เขาไม่เหมือนตัวอื่นนะคะ เขาชอบควักรังอยู่นั่นแหละ ชอบนอน ฟัก เขานึกว่าเขาจะมีลูกหรือไงก็ไม่รู้ค่ะ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ